Introduction ในปีนี้คณะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี ผลิตบัณฑิตสาขากายภาพบำบัดและกิจกรรมบำบัด Vision วิสัยทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกายภาพบำบัดจะเป็นสถาบันอันดับหนึ่งในสามของเอเชีย ด้านการศึกษา วิจัย นวัตกรรม และบริการสุขภาพ ที่มีผลกระทบต่อสุขภาวะของประชาชน Mission พันธกิจ ประยุกต์องค์ความรู้ ผ่านงานวิจัย นวัตกรรม การบริการสุขภาพ สู่การเรียนการสอน และการปฏิบัติตามมาตรฐานสากล เพื่อขยายประโยชน์สู่สังคม Strategy Action Plan เค พี ไอ Education International Curriculum Flexi Program Global Citizen Student Engagement Strategy Develop Education Action Plan เอ ยู เอ็น คิว เอ ดับเบิลยู ซี พี ที ดับเบิลยู เอฟ โอ ที Awareness Analysis Blended Classroom Online and On-Site Credit Bank Produce Well Rounded Professionals Action Plan Outcome Based Research Based Community Based Multi Skills Hard and Soft Collaboration Action Plan International เอ็ม โอ ยู Community Learning Stakeholder Alumni สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักสูตรได้รับรองมาตรฐานสากล จำนวนหลักสูตร หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต กิจกรรมบำบัด ได้ผ่านการประเมิน เอ ยู เอ็น คิว เอ ดับเบิลยู เอฟ โอ ที หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต กายภาพบำบัดนานาชาติ ได้ผ่านการประเมิน เอ ยู เอ็น คิว เอ เป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทย หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต กายภาพบำบัด หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต กายภาพบำบัด นานาชาติ และหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต กายภาพบำบัด ได้รับการตรวจประเมิน เอ ยู เอ็น คิว เอ สองจุดศูนย์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต กายภาพบำบัด ตั้งเป้าหมายได้รับ Accreditation ดับเบิลยู ซี พี ที มีเพียง สี่ จาก ห้าสิบเอ็ด ประเทศในเอเชียเท่านั้น ที่ได้รับ Accreditation จาก ดับเบิลยู ซี พี ที และประเทศไทยตั้งเป้าหมายได้รับ Accreditation ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักศึกษาแลกเปลี่ยน จำนวนนักศึกษาต่างชาติ ความผูกพันของศิษย์เก่า ความผูกพันของศิษย์ปัจจุบัน Research Publications Citation H-Index F W C I Intellectual Property Innovation Strategy Develop Operation System Action Plan Funding System Intellectual Property System Equipment Facilities Collaboration Action Plan Public Private Partnership Collaborative Project Co-working Space Sharing Experience Researcher Community Entrepreneur Driving Staff Working Action Plan Mentoring System Research Symposium Performance Agreement Training and Research Cluster Publication in Scopus Citation per Publication H-Index Field-weighted Citation Impact Health Service International National Standard Intellectual Property Strategy Develop Operation System Action Plan Specialized Clinic Enhanced Service International Training Center Develop Knowledge Action Plan Evidence-Based Learning Quality Management Sharing Experience Senior Junior Driving Staff Working Action Plan Mentoring System Performance Agreement Training and อาร์ ทู อาร์ Quality Day การรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการทางกายภาพบำบัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านการประเมินระดับดีเยี่ยม ทั้งปิ่นเกล้าและศาลายา ชิ้นงานที่เกิดทรัพย์สินทางปัญญา รายชื่อชิ้นงาน ต่อยอดการนำทรัพย์สินทางปัญญาไปสู่การสร้างรายรับ ถ่ายทอดสู่สังคม Management Goal EBITDA Net Income Net Profit Margin R O A Strategy Develop System to provide and support property management, finance and procurement. Action Plan Analyze unit cost, additional income from other channels. Financial โครงการผลักดันยุทธศาสตร์ Top three in Asia Towards Internationalization ที ที เอ็ม ยู International Flexi Program ส่งเสริมการเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตผ่านรูปแบบ Blended Classroom On-site and Online เพิ่มโอกาสและช่องทางการเรียนรู้ของผู้เรียน อาจารย์ และนักวิชาชีพทั้งในประเทศและต่างประเทศ Credit Bank International Publishing Academy เพิ่มผลงานวิจัย การอ้างอิงผลงานวิจัยระดับนานาชาติ ถ่ายทอดองค์ความรู้ของบุคลากรจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่การเรียนการสอนและการบริการ Specialized Clinics ผู้ป่วยได้รับการรักษาเฉพาะทางจากเทคโนโลยีที่ทันสมัย ร่วมกับการประยุกต์องค์ความรู้จากงานวิจัย พัฒนาองค์ความรู้ให้มีความเฉพาะทาง และนำไปสู่การยกระดับวิชาชีพ Key Message Education Research Service Education Value Proposition สร้างความเป็นสากลให้กับวิชาชีพ ที่ตอบสนองต่อความคาดหวังของตลาดแรงงาน สังคม Internationally Blended Short Course International Accredited Curriculum Research Value Proposition สร้างองค์ความรู้แก่สาธารณชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ชุมชนได้รับประโยชน์ โดยเน้นที่การพัฒนาอย่างมีส่วนร่วม Innovative Live Workshops for Domestic Service Value Proposition สร้างคุณค่าเพิ่ม Value Added เพื่อยกระดับการรักษา และส่งผลในเชิงบวกให้กับประชาชนและวิชาชีพ Training Center Specialized Clinic Teleconsultation ผลการดำเนินงานโดดเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดคลินิกเฉพาะทางกายภาพบำบัด การกระตุ้นสมองผ่านกะโหลกศีรษะด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ที เอ็ม เอส การรักษาแนวใหม่เพื่อส่งเสริมการฝึกแขนและมือในโรคหลอดเลือดสมอง Social Inclusiveness Elderly Caregiving Skills Development for Migrants During and After the โควิด ไนน์ทีน Pandemic นวัตกรรมสังคม การฝึกอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุในชุมชน Training for Elderly Caregiver นำองค์ความรู้ในหลักสูตรกายภาพบำบัดชุมชน มาสร้างมูลค่าทางสังคม ร่วมกับสถาบันอาสมศิลป์ เพื่ออบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุในชุมชน